โอเค
แต่งตัวเป็นอะไรลูก ท่านสัปเหร่อเหรอ หรือมัคคทายก สัปเหร่อหรือมัคคทายกนี่
อี
ผีอีฟทำไมน่ารักจังเลย โอ้ย
แต่ว่าน่ากลัวมันเลยแหละ
คุณนิกเป็นผีอะไรอ้าว
แอนนาเบล
อ่ะถือมา เดี๋ยวคุณครู
ถือ skeleton นั้นน่ะถ่ายนะ ขอขอดูหน่อย นี่เนื้อมาดูตูด skeleton ก่อน
ว้า เอ ผีอะไรคะ อ่ะยื่นแขนออกมาหน่อยสิ อย่าผีมากจ้า ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยผีจีน
พี่น่ะกลัวเองนะเพราะว่าเขาไม่กลัวแหละเอา ผีสองตัวดิหุ่นไหมวะ
โอ้
แม่
ย้ายแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย